วันนี้เราอยู่กันที่หุบป่าตาดนะครับ อยากถามคำถาม อ่ะผมถามเลยแล้วกันนะครับ
อ้าวมึงไม่มาให้กูบอกว่าแนะนำตัวกูเป็นใครเลยเหรอ
ไม่ต้องแนะนำเฮียอะไรทั้งนั้นอะ
อ๋อโอเค
พวกมึงกางเต็นท์กันเพื่ออะไรวะ
อ่า จริงมันจะมีความ
ดังๆหน่อย
ดังๆหน่อยคืออะไร
อ่ะ ต่อเลย
อ๋อ คือ ผมว่ามันมีความ เรารู้สึกเราอยากมีอีกสักบ้านอีกหลังหนึ่งอะ ในชีวิตของเราอะ ที่เราแบบว่าไปไหนก็ได้ อิสระ เสรี ที่สามารถจะแบบว่า ไปที่ไหนก็ได้แต่ก็มีบ้านอะไรเงี้ยคนที่ชอบกางเต็นท์น่าจะคิดแบบนี้
รู้สึกเสียเวลาไหม
เสียเวลาคงไม่มาครับ
ไม่รู้สึกว่าเสียเวลาอะไรอย่างนี้
ไม่เลยผมว่ามันเป็นอะไรที่ คนที่คิดว่ามันเสียเวลาต้องมาลองสัมผัสดู แต่ไม่ใช่ที่นี่นะตอนนี้นะ
อ่า อ่า ทำไม เพราะว่า
เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะคนเยอะนิดนึง
อ๋อ วันนี้คนคนเยอะ
ครับ แออัดหน่อยหนึ่ง
มีคำแนะนำไหมสำหรับคนที่อยากจะเริ่มกางเต็นท์อ่ะ
ต้องไปที่นั่นแหละ ก็ต้องมาลองครับไปกับเพื่อนๆเพื่อนๆชวนก็ไปสักหน่อยหนึ่ง ให้เขาแบบว่าเออแบบ
อืม
เตรียมผ้าห่มเตรียมหมอนเตรียมอะไรไปเตรียมอุปกรณ์ของกินตัวเองไปแก้ว เก้าอี้ แค่เนี้ย
มี มีไหมครับ ง่ายๆก่อน
<chuckles>
เอาแบบง่ายๆก่อน
เอาง่ายๆก่อนครับไปกับเพื่อนก่อนเพื่อนที่เคยไปกางเต็นท์อะไรเงี้ยต้องมีอยู่แล้วเพื่อนคุณต้องมีคนกางเต็นท์บ้าง
อ๋อ โอเค ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวคราวหน้าถ้าข้องใจอะไรจะถามอีกนะครับ
อ๋อได้ครับขอบคุณครับ